สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับ ในวันนี้ก็จะมาทำประวัติ นะครับประวัตินกนะครับ เป็นนกเขาใหญ่นะครับ เป็นสายต่อดินนะครับ เป็นสายต่อดินของผมนะครับเป็นสายมาเลนั่นแหละนะครับหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้เป็นคู่เกิดในบ้านผมเลย ครับนี่ครับไม่ใช่ขาวนะครับ เป็นตัวตัว สีป่าตัวนี้นะครับ นะโซนนี้ก็เป็นแฟนซีเขายึดยึดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นโซนแฟนซีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันเหลืออยู่หนึ่งคอกนะครับ เพราะว่ามันไข่ผมยังไม่ได้ย้ายออกไป นะครับนะผมยังไม่ได้ย้ายออกไปอยู่กับกลุ่ม นกเขาใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็หนึ่งตัวในหนึ่งหนึ่งชุดหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำประวัตินะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่าครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาจับทำประวัติในวันนี้ นะครับ number นะครับ นี่ครับผม number นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำประวัตินะครับ อันนี้ number ของเขานะครับ number เพื่อที่จะ จับลูกนกนะครับ แล้วก็มาทำ นะครับทำประวัติ นะครับ ให้เรารู้ว่าพ่อแม่นี้นะครับนะมันจะดีกว่านะครับนะมันมันไม่มั่วมันไม่รวมนะครับ เพราะว่าทุกตัวนี่ต้องมี number นะครับ เพื่อที่จะแสดงนะครับ แล้วก็ ให้รู้ว่าพ่อนี้นะแม่นี้นะนะครับ อันนี้คือระบบของผมใช้นะครับนะทุกคนก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวผมมาจับข้อนี้นะครับ มาดูว่ากี่ตัวนะครับ แต่ผมมองดูวันสองวันนะครับ ค่อนข้างจะเห็นสองตัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผม สองตัว นะครับ เดี๋ยวให้ดูสองตัว นี่ครับ สองตัวกำลังดำๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำประวัตินะครับ เพื่อให้แต่ละคนได้เห็นได้รู้เลยนะครับ ว่าผมทำประวัติ นะครับเป็นพ่อไหนแม่ไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำตัวแรกให้ดู ตัวแรกเราไปอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ เอา อย่าให้ตกนะ ครับก็ แป๊บหนึ่งครับ ผมจะเอาห่วงก่อน อันนี้เล็กมากนะครับห่วงเล็กมาก ตอนนี้ห่วงหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างจะไปซื้อใหม่ นะครับ ผมอันนี้ลูกนกเหมือนเดิม อันนี้ก็ค่อนข้างจะลืมตาแล้ว ตัวนี้น้อยนะครับ โอเคทำประวัตินะครับ ดูขาก่อน นะครับ ทำตั้งแต่เล็กๆก็ยังดีนะครับมันค่อนข้างจะ ไม่ใหญ่ ค่อนข้างจะพอ ไม่แน่นมากนะครับ โอเคนะครับใส่เข้าไปสามขานะครับแล้วก็รูดเข้าไปเหมือนเดิมครับเทคนิค แล้วก็สูตรที่ใช้นะครับ หรือเราใส่ทีเดียวหมดเลยก็ได้นะเพราะว่ามันตัวมันยังเล็กนะครับอันนี้ก็เข้ามันติดสามขานะครับเราก็ดึงขาน้อยๆออกไม่ใช่ดึงแรงนะครับมันมันจะ ปั๊บนิดเดียวเห็นไหมนะครับผมอันนี้หนึ่งตัว เสร็จแล้วเป็น number อ่าสิบเจ็ดนะครับ นี่เป็นชื่อผมหงทองเบอร์สิบเจ็ดนะครับ โอเคชัดเจนครับ นี่สวยงามนะครับมันมีเสน่ห์นะครับนกเขาใหญ่ นะครับนะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวทำอีกตัวหนึ่ง
อยู่เยอะตีมันพี่ อันนี้ค่ะ
นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ามาแล้วนะครับ อันนี้ตัวหนึ่ง number อันนี้ number เท่าไหร่สิบแปดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับใส่ไปแล้ว ครับพ่อแม่ไหนให้ทุกท่านได้จำได้ดูเลย นะครับว่าผมทำจริงนะครับทำประวัตินกจริงนะครับไม่ใช่ทำเล่นๆนะครับค่อนข้างจะจริงจังนะครับกับวงการนก ครับผมชอบนกมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ พ่อผมสอนเล่น เมื่อก่อนผมก็เล่นพะเนียดนะครับ พอเห็นเขาต่อดินนะครับก็เดินตามเขา ทั้งวี่ทั้งวันนะครับเมื่อก่อนนะ เพื่อที่จะได้เฉลยมาเลี้ยง นะครับทุกวันนี้เฉลยนี่เกลื่อนเลย ครับแทบจะ ไม่จับเฉลยเลยของผมอะบ้านผม นะครับผมจะเล่นแต่ สายมาลีแล้วก็ลูกผสม นะครับ ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะมันมันดิ้นตัวเล็กไม่อยากทำมันแรง เออเออ ผมมันเจ็บเหมือนกันนะครับ
คือนกให้ก่อน
โอเค ตกตกตก ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเห็นไหมครับ โอ้ละตอนนี้นะครับกำลังไปเข้าไปสุดแล้ว นะครับโอเคนะครับกล้องโฟกัสดีนะครับอ่ะซูมเข้าไปนะครับเสร็จแล้ว นะครับผมนะโอเคนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ นะครับนะหนึ่งตัวนะครับเสร็จแล้ว นะครับก็ เดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้าไปไว้นะครับที่เดิม นะครับเพราะว่ามันมืดค่ำแล้วตอนนี้ค่ำแล้วนะในกล้องมันมันมันฉายให้ชัดเฉยๆนะครับก็สวยงามนะครับผมตามท้องเรื่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ชอบก็กดไลค์นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ นะ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยลูกไปแล้วนะครับ ก็ไม่อยากรบกวนมันเยอะนะครับ ตอนนี้มันค่ำแล้ว อันนี้บรรยากาศค่ำเลยนะ นะครับ แต่ว่ากล้องมันอาจจะ สว่างนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบก็ติดตามนะครับ ก็มีอะไรก็จะพูดคุยกันนะครับ ผมก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ